อยู่ โอ้ สวัสดีค่ะหวาหวานะคะค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำของเล่นใหม่กันค่ะ <laughs> ไม่ใหม่แล้วหรอพี่พาอันนี้มันเป็นของเล่นเก่าสำหรับพวกหนูแล้วนะคะพี่เพอเขอ ดูนะคะนี่เป็นอย่างนี้นะจิ้มจิ้มมีใครเคยเล่นบ้างหรือยังคะแต่แน่นอนทุกคนต้องเคยเห็นใน TikTok แน่เลยถูกปะเขากำลังดังเลยนะใน TikTok อะไรประมาณนี้แต่วันนี้เราจะมาเล่นกับสลามกันค่ะเป็นสลามใสนะที่ป้าพาทำเอาไว้นานแล้วแบบนี้นะคะนี่อันนี้ใส่มุกนะแต่เราจะเทแค่น้ำแดงนะคะมีน้ำแดงเราจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มเราจะกินน้ำแดงลงไปนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าสลามของเราจะสวยขนาดไหนนะคะแต่เราจะมาจิ้มให้ดูหนึ่งรอบก่อนนะคะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยค่ะถ้าใครอยากดูแล้วสลามวันนี้จะเด็ดแค่ไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนจาก moment ที่ลองเล่นดูแล้วนะคะก็จะบอกทุกคนว่ามันจะคล้ายๆเหมือนเราจิ้มฟินสลามเลยค่ะเหมือนเลยนะแต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกแบบว่ากระด้างกระด่างนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวลองจิ้มดูเนาะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรแบบนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ฟินกว่าเดิมนะคะโดยการใส่ดินเบาลงไปค่ะ นี่นะคะเราจะกดดินเบาลงไปค่ะเราก็จะทำให้เขาเป็นแบบเชิงแบบรูปหัวใจเหมือนกันนะคะแบบนี้ค่ะกดให้เขาเป็นแบบ <laughs> ประมาณนี้นะคะนี่รูปหัวใจแล้วเราก็จะกดลงไปเลยค่ะให้เขาปั๊มตัวลงไปค่ะ
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock.
ทาด้านี่ค่ะเรากดแบบไปครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลอกแบบออกมาค่ะทุกคน แกะไป38รอบทุกคนครั้งนี้จะแกะได้ไหมเนี่ย คือลงน้ำมันเยอะมากแล้วเราก็พยายามทำให้ดินเบาอะแข็งค่ะดินเบาวิพานิ่มมากนี่ไงนี่ไงร่อนแล้วทุกคน ร่อนแล้วร่อนแล้วร่อนแล้วออกมาให้หมดได้ไหมได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม พี่พาจ๋า ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมใน TikTok มันดูทำง่ายจังเลยอ่ะ ชาดาทุกคนนี่ปาพาทำได้แล้ว กว่าจะทำได้นะคะมาเดี๋ยวเราจะมาเทสีให้เหมือนกันเลยนะคะนี่เริ่มจากสีแดงก่อนเลยนะคะแกะเลยอันนี้เป็นสลาม คืนชีพนะสลามเหลวของเรานะคะ นี่เป็นน้ำอย่างนี้เลย เทลงไปนะคะสีแดงค่ะ สีแดงต่อไปสีส้มค่ะอุ้ยสีส้มสีส้มใช้ได้เธอสีส้มไม่เหลวมากอ่ะ <gasps> เละค่ะตอนนี้เละค่ะตัวใครตัวมันนะคะพี่พาต่อไปสีเหลืองค่ะ นี่สีเหลืองค่ะสีเขียวเป็นน้ำเลยทุกคน สีเขียวต่อไปสีฟ้าค่ะทุกคนสีฟ้า อู้ สีฟ้า เฮ้ยสวยอ่ะสนุกอ่ะฟินต่อไปนะคะสุดท้ายคือสีม่วงค่ะ <gasps> สวยมากอ่ะทุกคน <laughs> สนุกมากขอบอกนี่เราได้แล้วนะทาดา ทุกคนเห็นเป็นภาพนี้เลยนะนี่เราจะเอาเป็นภาพปกค่ะ สวยไหมสวยงามตามท้องเรื่องค่ะแล้วเราก็จะมาเล่นกันเลยค่ะกด ปุ้ม ปุ้มปุ้มนี่กดลงไปเลยค่ะ มีเสียงด้วยนะ โอ้ มีฟองด้วยทุกคน นี่กดให้โดนเลยกดให้โดน นี่นี่ นี่กด นี่เราต้องทำให้แข็งมากนะกว่าจะออกแบบนี้ได้นะ ดู โอ้ยสวยอ่ะ เลิศเดี๋ยวเราจะขยำเขาให้เข้ากันโดยที่ยังไม่ใส่บอแหลกนะคะ <gasps> ลืมถอดแหวนอีกแล้ว <laughs> ลืมถอดแหวนอีกแล้วเดี๋ยว โอเค นี่เป็นสลามลุงเลยดูทุกคนดู ว้าว ขยำเลยนะคะก่อนที่จะเลอะโต๊ะค่ะไปมากกว่านี้ดูดิ เหมือนเยลลี่ปะเหมือนเยลลี่ปะ ช่างกล้าวะล่ะพี่พากล้าวะล่ะทุกคนคิดว่าจะเข้าไหมพี่พาคิดว่ากันเละอย่างนี้แหละไม่เข้าหรอก <laughs> เละอย่างนี้แหละไม่เข้าหรอกก็ได้หรอ ได้หรอพี่พาได้หรอดูนะคะ นี่ เอาเลย เละตุ้มเปละละเละตุ้มเป สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเจ๊พา โอ้โห สีไม่สวยเลยอะทุกคนสีเน่ามาก <laughs> เน่าสุดๆเลยนะคะนี่การทำสลามของเราวันนี้นะแต่ตอนแรกคือสวยมากทุกคนพอขยับแล้วก็คือมันหลากสีอะเนาะ ทำอีกทีไหมทำอีกทีอยากเล่นอีกอะดิเลอะแล้วเนี่ยเลอะโต๊ะแล้ว <laughs> เลอะหมดเลยเลอะหมดเลยตอนนี้อะไรรู้ไหมเหมือนป๊อปคอร์น <laughs> ป๊อปคอร์นคาราเมลใช้ได้นะพี่พา หุย ตอนนี้เราได้ข้าวเหนียวเปียกมาค่ะพี่พาเลิศค่ะได้อยู่ค่ะ กวาดค่ะกวาดด้านข้างนะคะทำให้โต๊ะสะอาดค่ะเดี๋ยวแม่ว่า ทำแล้วต้องรับผิดชอบนะคะพี่พาต้องรับผิดชอบค่ะนี่แปะแปะคือโต๊ะใกล้สะอาดแล้วเห็นปะยืดด้วยทุกคนดู ว้าว สุดยอดสลามไปเลยสวยอะโต๊ะสะอาดเลยทุกคนสลามเขาเก็บสิ่งสกปรกจริงๆนะไม่ได้หลอกสลามบอก ไม่ได้หลอกนะเรื่องจริงถ้าด้านี่ค่ะทุกคนได้แล้วเราแกะอีกรอบนึงได้ไหม ได้ไหมเอ้าได้อยู่แต่ว่าต้องตัดออกทุกคน ต้องตัดออกแต่เขาไม่เป็นสีขาวแล้วไงอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
She went to her
เทใหม่อีกรอบดีกว่า สีแดงค่ะแรงฤทธิ์ แดงค่ะเห็นไหมแดง สนุกมากๆเลยส้มค่ะ ส้มอุ้ยส้มเหมือนคาราเมลเลยอะทุกคนส้มคือหนืดมากอะออกนะฮะ <gasps> สีเหลือง ต่อไปสีเขียวค่ะ นี่ ต่อไปสีฟ้าค่ะ นี่สีฟ้าค่ะ เอาให้หมดเลยหมดกระปุกเลยสีสุดท้ายสวยมากค่ะแม่ค่ะ สวยค่ะ เห็นปะเล่นกี่รอบก็ได้ยังคงสวยอยู่ โอ้ ดูดิ เฮ้ยจิ้มฟินมากณจุดนี้ เอาดีเอาดีอะไรจะฟินกว่ากัน <laughs> เอาดีอะไรจะฟินกว่ากันสวยนะทุกคนดู เป็นหัวใจขอบลุ้งเลยค่ะยืด ยืด ว้าวสวยอ่ะนี่พับมาค่ะพับสลามมา เราก็เล่นได้อีกนะคะเรื่อยๆสนุกดีค่ะ นี่นะสรรหาอะไรเล่นนะคะถ้าใครมีก็ลองทำดูเนาะแล้วเราก็ทำให้สลามเป็นก้อนก็ได้เดี๋ยวรอบหน้าพี่พาจะเอาสลามแบบไม่เหลวนะคะเอาสลามเป็นก้อนมาทำให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊จุ๊ เคลียร์โต๊ะเลยพี่พาเคลียร์โต๊ะเลยเฮ้ยเหมือนแป้งโรตีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ได้เหมือนกันนะเนี่ยแป้งโรตีแน่นอนใช่ไหมเหมือนไหมเหมือนหรือเปล่า <laughs> เหมือนแป้งโรตีเลยอ่ะโอ้กรอบเข้ามากรอบเข้ามา